นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุเม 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 ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว สัจจะ สัจจัง อธิษฐามิ มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุเม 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 Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว Sacca saccaṃ adhiṭṭhāmi. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. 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 ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว Sacca saccaṃ adhiṭṭhāmi. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. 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 Mahāpuñño mahālābho bhavantu me.
มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว สัจจะ สัจจัง อธิษฐามิ มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม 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 ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว สัจจะ สัจจัง อธิษฐามิ มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม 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 ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว สัจจะ สัจจัง อธิษฐามิ มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม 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 ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว สัจจะ สัจจัง อธิษฐามิ มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม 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 Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว สัจจะ สัจจัง อธิษฐามิ Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. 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 ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว สัจจะ สัจจัง อธิษฐามิ Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. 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 Mahāpuñño mahālābho bhavantu me.
Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว Sacca saccaṃ adhiṭṭhāmi. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. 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 ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว Sacca saccaṃ adhiṭṭhāmi. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. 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 Mahāpuñño mahālābho bhavantu me.
Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว Sacca saccaṃ adhiṭṭhāmi. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. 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 ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว Sacca saccaṃ adhiṭṭhāmi. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. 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 Mahāpuñño mahālābho bhavantu me.
มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว สัจจะ สัจจัง อธิษฐามิ มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม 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 ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว สัจจะ สัจจัง อธิษฐามิ มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม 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 ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว สัจจะ สัจจัง อธิษฐามิ มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม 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 ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว สัจจะ สัจจัง อธิษฐามิ มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม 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 ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว สัจจะ สัจจัง อธิษฐามิ มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม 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 ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว สัจจะ สัจจัง อธิษฐามิ มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม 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 Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ปลดหนี้ปลดสินได้ไว ค้าขายดี มีกำไร มีโชคมีลาภ การเงินคล่องตัว Sacca saccaṃ adhiṭṭhāmi.